สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนายคนเดินป่านะคะ วันนี้ก็คุณแม่รจนาก็จะพาไปหาพี่เอิร์ธนะคะ อยู่อำเภอนางรอง เพราะว่าพี่เอิร์ธแบบว่าไปฝึกงานไม่ได้กลับบ้านหลายวันแล้วนะคะ ก็ไปกันเลย
อ้าวรจนาสวัสดีพี่น้อง เอฟซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เหมือนอย่างที่น้องอังเปาได้พูดครับ ว่า รจนานี่คิดถึงลูกชายมากเลย คิดถึง น้องเอิร์ธ ที่เรียนอยู่ที่อำเภอนางรอง เนื่องจากฝึกงานหลายอาทิตย์แล้วไม่ได้กลับบ้าน รจนาก็เลยพาครอบครัว ไปเยี่ยมน้องเอิร์ธอยู่ที่อำเภอนางรอง <laughs> เสื้อขาวนี่ก็รจนาซื้อมาให้ครับ ผม ใส่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยครับ คนตัวดำๆมาใส่เสื้อขาวนี่ <laughs> ดูตลกตลกยังไงไม่รู้ครับ เอาเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปอำเภอนางรอง ออกเดินทางได้เลยครับ ก็ไปกันสี่คนครับ <laughs> อังเปา กับ หลานนั่งอยู่ข้างหลัง รจนา <laughs> แล้วก็ผม น้องเอิร์ธก็ สองสามอาทิตย์แล้วครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเลย เพราะว่าไม่มีเวลากลับบ้านครับ ฝึกงานด้วย ออกจาก บ้านลำนางรองมาสิบสี่กิโลเนาะกูเนาะ
จ้ะ
เออ มาถึงอำเภอโนนดินแดงแล้วครับ จากอำเภอโนนแดงจากอำเภอโนนดินแดงไปบ้านผมก็ประมาณสิบสี่กิโล ต่อไปก็มุ่งหน้าไปอำเภอประคำ แล้วก็อำเภอนางรอง ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกไฟแดง ป้อมตำรวจทางหลวงอำเภอโนนดินแดงครับ ตรงนี้ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอละหารทรายครับ แต่เราเลี้ยวซ้าย ไปอำเภอประคำ
จับแน่นๆเด้อกำพวงมาลัยเพราะว่าอันนี้มันหลวม
อ้าวสิพวงมาลัยหลวม
อันปอกเนี่ยมันหลวม
อ๋อปอกปอกพวงมาลัยหลวมโอ้
มันจะรูดไง
หลวมหมดแล้วเนาะ ต่อไปก็เดินทาง ไป อำเภอประคำต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอำเภอประคำแล้วครับ ออกจากโนนดินแดงมาก็สิบกว่ากิโล แต่ไม่รู้สิบเท่าไหร่ <laughs> ประมาณสิบสามสิบสี่กิโลนี่แหละครับ ออกจากอำเภอโนนดินแดงมาถึงอำเภอประคำ ต่อไปก็มุ่งหน้าไปอำเภอนางรอง ถึงอำเภอนางรองแล้วครับ สี่แยกไฟแดงใหญ่อำเภอนางรอง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปฝั่งทางนี้ก็จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปบุรีรัมย์
แค่นี้แหละ
ถ้าตรงไปก็จะเป็น
เดี๋ยวแม่ถึงแล้ว
อำเภอชำนิ อ่ะโทรหาน้องเอิร์ธดิ <laughs> เออโทรหาน้องเอิร์ธให้ออกมาเลย
อืมบอกแล้ว
เอา ก็จาก บ้านมาถึงอำเภอนางรองนี้ระยะทางก็ประมาณเกือบหกสิบกิโลครับ ต่อไปก็จะเดินทางไปรับน้องเอิร์ธครับ ไปกินข้าว ไปหาน้องเอิร์ธอยู่ห้อง รถเยอะมากเลยครับ
ไหนอ๋อตรงนี้
เออนี่เลี้ยวขวาไปนี่
อืมเอาก็น่ารักเลยนะ ใช่ก็น่ารัก
นี่ล่ะคือพอเห็นคน ตอนนี้มาถึงหอพักน้องเอิร์ธแล้วครับ ยังไม่เห็นคนออกมาเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาต้องไปกลับรถตรงไหนอะ
เขาไปเลยเหรอพูดน่ะ นั่งเล่นเกมอยู่น่ะ
เออบีบแต่เอิ้นว่ะ
เอา แล้วคือเปิดรับสาย
จ้ะ มัน
<laughs>
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีแต่ไกล
โอ้ สวัสดีตะไกลเลยนะ จอยแห่งแท้
เออนอนอยู่แต่ห้องบ่ไปทางไหนบ่กินนี่ยัง
<laughs>
โอ้ยไปฝึกงานหยังมันคือจอยแท้
ไหนคน
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี เร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ เยอะแยะเลยครับ
ก็มีมาก
วันนี้มาโลตัสครับ
มีมาก
นู่นครับมาโลตัสกัน โอ้
ไปให้พ่อกินไหมไปให้พ่อกินไหม
ไม่รู้หมดเท่าไหร่นี่ ฮะหมดเท่าไหร่ก่อนพันเท่าไหร่ก่อน
พัดหา
หมดพันห้าครับ <laughs> ทั้งของกินของใช้
อืม
เยอะแต่ของกินครับ ของกินเยอะมากเลย
อังเปาจะไปซื้อน้ำปะ
แล้วก็ได้กางเกงเดินป่าด้วยตัวหนึ่งครับ สแกนคนละครึ่งครับ <laughs>
โอ้ย
เมื่อตะกี้มีเสียงเพลงครับ ผมก็เลย ปิดคลิปก่อน กลัวโดนลิขสิทธิ์ครับ เอาเดี๋ยวให้แม่ลูกเขาช่วยกัน นะเสียงเพลงขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้เรียบปากแป๊บๆแล้วเนาะอังเปาเนาะ กินบ่เศร้าบ่หยุดบ่บ่หยุดปากเลยเนาะอังเปานี่
เอานี่ใส่นี่ไหน ไหนของแม่นี่
เอา นานๆมาครั้งหนึ่งครับ
เอานี่ขนมอันนี้ของน้องเอิร์ธอันนี้แปรงฟันผู้ใดเนี่ย
พาเขามาเปิดหูเปิดตาบ้างเนาะ <laughs> ของเอิร์ธ
เอาขนมเอาเอามาใส่นี่ จะเอาไหนไปแวะกินในรถแน่นี่
บาร์มี่
อ่ะต่อไปก็ไปส่งน้องเอิร์ธอยู่ห้องครับ
เอาก็เห็นมีสอนกินเลย เอ๊ะ
อยู่หอ
จะได้ถึงก็ต้องเก็บอันนั้นนะ
ตอนนี้ก็มาถึง ห้องน้องเอิร์ธแล้วครับ <laughs> ห้องราคาเท่าไหร่นะ
พันสี่
ห้องราคาพันสี่ครับนี่ เฉพาะห้องเนาะ ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
อืม
<laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ ประหยัด <laughs> ประหยัดช่วยกัน
อย่างพันสามสี่สิบ
ห้องก็กว้างใหญ่พอสมควร
ว่าหนังแพง
ตอนนี้เขากำลังบีบสิวให้ลูกชายเขาอยู่ เอาอังเปานอนแล้วนะ อยากกลับบ้านยัง ยังนะ
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อีก เออดูเขานอน เก็บกระโปรงดีๆนี่ดูเขานอน เอาอยากกลับบ้านก็บอก เดี๋ยวจะพากลับบ้าน
อืมกลับตอนไหนก็ได้
หนูแกะเองเด้
<laughs> กลับบ้านน้องเอิร์ธอยู่คนเดียวอีกแล้ว พี่เอิร์ธก็อยู่คนเดียวอีกแล้วกลับบ้าน
อืมมื้ออื่นพี่เอิร์ธก็ไปโรงเรียนแล้ว
อืม
หนูก็ไปเรียนเหมือนกันนะ
วันนี้แม่ วันนี้แม่กลับก็พากันหนูก็อาบน้ำนอน
ต่อไปนี้ก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับ
มีไฟนอน
น้องเอิร์ธก็ต้องอยู่คนเดียวเหมือนเดิมครับ <laughs> เออ น่าจะเหงาอะอยู่คนเดียว
เหงาเหงา
ไม่ได้กลับบ้านหลายอาทิตย์แล้ว ก็ต้องมาเยี่ยมกัน แม่เขาคิดถึง
อืม
อืม แม่รจนาคิดถึง เอ้า พวกผม ครอบครัวคนเดินป่าก็ต้องขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้ว น้องเอิร์ธก็อยู่คนเดียว <laughs> เอ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยังอังเปาเอาค่ะขนมยี่สิบสวัสดีคร
<laughs> ค่าขนมัยี่สิบ
บ อืม
เอาเดี๋ยวโอนให้อีกน้องเอิร์ธ